COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมกิจการบทที่ 19 ข้อ 23 ถึง 41 การจลาจลที่เมืองเอเฟซัสนะคะ จะขออ่านถึงข้อ 29 พี่น้องสามารถจะไปอ่านเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้นะคะ เวลานั้นเกิดการวุ่นวายอย่างยิ่งเพราะเหตุทางนั้น เพราะว่ามีช่างเงินคนหนึ่งชื่อเดเมตริอัส เอาเงินมาทำเป็นรูปจำลองพระวิหารของเจ้าแม่อาเทมิส ทำกำไรให้พวกช่างเงินเหล่านั้นอย่างมาก เดเมตริอัสเรียกประชุมช่างเหล่านั้นพร้อมกับคนทั้งหลายที่ทำกิจการคล้ายกันแล้วกล่าวว่า นี่แน่ท่านทั้งหลายพวกท่านทราบอยู่แล้วว่าเราได้ทรัพย์สินเงินทองมาเพราะกิจการนี้ และพวกท่านก็ได้เห็นและได้ยินแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะในเมืองเอเฟซัสเมืองเดียว แต่เกือบทั่วแคว้นเอเชียที่เปาโลคนนี้ได้เกลี้ยกล่อมและชักนำคนจำนวนมากให้เลิกทางเก่าโดยกล่าวว่ารูปพระที่มือมนุษย์ทำนั้นไม่ใช่พระเจ้า น่ากลัวว่าไม่ใช่แต่อาชีพของเราจะเสียไปอย่างเดียวแต่วิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิส ซึ่งเป็นใหญ่จะเป็นที่หมิ่นประมาทด้วย และพระนางเองผู้เป็นที่นับถือของบรรดาชาวแคว้นเอเชียกับคนทั่วโลกจะตกต่ำสิ้นศักดิ์ศรี เมื่อคนทั้งหลายได้ยินอย่างนั้นต่างฉุนเฉียวและร้องว่าเจ้าแม่อาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วเกิดความวุ่นวายทั่วทั้งเมืองพวกเขาจึงพร้อมใจกันวิ่งและลากไกอัสกับอาริสทาคัสชาวมาซิโดเนียเพื่อนร่วมทางของเปาโลเข้าไปในเวทีมหรสพ จากพระธรรมตอนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ช่วงที่อาจารย์เปาโลเนี่ยออกเดินทางประกาศเป็นครั้งที่3นะคะแล้วก็มาเยี่ยมคริสตจักรที่ท่านได้ก่อตั้งไว้นะคะเพื่อมาแก้เรื่องความเข้าใจผิดในความเชื่อต่างๆแล้วก็ได้เดินทางจนมาถึงเมืองเอเฟซัสแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์จลาจลขึ้นที่นี่นะคะเป็นเหตุที่ทำให้ท่านเนี่ยก็ต้องออกไปจากเมืองนี้นะคะเรามาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะงั้นในข้อแรกในข้อ 23เนี่ยบอกว่าเวลานั้นเกิดการวุ่นวายอย่างยิ่งเพราะเหตุทางนั้นนะคะคำว่าทางนั้นในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงทางของพระเยซูคริสต์นะคะในยอห์นบทที่14ข้อ6เนี่ยนะคะพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตนะคะพระเยซูก็ทรงเรียกพระองค์เองว่าทางนั้นนะคะอันนี้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็มาจากคนคนหนึ่งนะคะที่สูญเสียผลประโยชน์นะคะก็คือเดเมตริอัสนะคะซึ่งเขาเป็นช่างเงินที่ทำอาชีพทำรูปจำลองวิหารเจ้าแม่อาร์เทมิสเนี่ยขายนะคะ วิหารอาร์เทมิสเนี่ยเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ในยุคนั้นนะคะจึงทำให้มีผู้คนมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากนอกเมืองหรือในเอเฟซัสเองเนี่ยก็มาที่วิหารนี้แล้วก็เพื่อที่จะมา สักการะนะคะหรือมาซื้อแท่นบูชาจำลองกับเทวรูปเงินเนี่ยเพื่อที่จะนำไปบูชา ตอนนี้เนี่ยเขาเองก็ทำกำไรได้อย่างมากมายมหาศาลนะคะจากความศรัทธาของคน พออาจารย์เปาโลมาประกาศเรื่องพระคริสต์นะคะก็ทำให้มีคนมากมายเลยนะคะกลับใจมาเชื่อพระเยซูแล้วก็ละทิ้งรูปเคารพไปตามที่อาจารย์เปาโลก็ได้สอน ตอนนี้ เดเมตริอัสเนี่ยพอตัวเองสูญเสียประโยชน์เนี่ยก็หาทางนะคะก็เลยพยายามปลุกระดมเพื่อนร่วมอาชีพนะคะแล้วก็ผู้คนเนี่ยโดยอ้างว่า พวกเขาเนี่ย จะสูญเสียอาชีพแล้วก็รายได้นะถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ถ้าอาจารย์เปาโลและพวกเนี่ยมาประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะคะแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ อีกเรื่องนึงเนี่ยที่ไปแตะใจคนมากเลยนะคะก็คือว่าเขาบอกว่า เจ้าแม่อาเทมิสที่พวกเขานับถือว่ายิ่งใหญ่เนี่ยนะคะก็จะตกต่ำแล้วก็ถูกหมิ่นประมาทไปด้วยนะคะคำยุยงอันนี้เนี่ยนะคะเป็นผลมากเลยก็ทำให้ผู้คนก็โกรธแค้นแล้วก็ลุกฮือขึ้นนะคะก็จับตัวกายอัสแล้วก็อริสทาคัสนะคะที่เดินทางมากับอาจารย์เปาโลเนี่ยนะคะแล้วก็พาไปที่เวทีมหรสพ ซึ่ง ที่เนี่ยเป็นที่ประชุมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนะคะก็จะจุคนได้ประมาณ 25,000 คนนะตอนนี้อาจารย์เปาโลพอทราบเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไป นะคะเพื่อไปปกป้องพระกิตติคุณนะคะแล้วก็ไปช่วยเพื่อนๆนะคะก็คืออาจารย์พร้อมที่จะสู้นะคะเพื่องานพระเจ้าแต่ ก็มีพวกพี่น้องคริสเตียนนะคะรวมถึงหัวหน้าศาสนาประจำแคว้นเอเชียนะคะที่เป็นเพื่อนกับอาจารย์เปาโลได้รู้จักกับอาจารย์เปาโลนะคะก็ขออาจารย์เปาโลว่าไม่ให้เข้าไปนะคะเพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายนะคะตอนนี้เนี่ยหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็วุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะคนก็มา ประชุมกันมาร่วมกันในที่นี้เนี่ยนะคะโดยที่แบบบางคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมีเหตุการณ์อะไรนะคะ ก็มาเพราะว่าพวกลากมากไปเป็นแบบนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยผู้คนเองก็ต่อต้านนะคะทั้งยิวแล้วก็คริสเตียนนะคะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าที่เอเฟซัสนี้ก็เป็นเมืองกรีกนะคะแล้วก็มีทั้งหลายชนชาติแล้วก็มีทั้งยิวมีทั้งคริสเตียนด้วยตอนนี้เนี่ยพวกยิวก็พยายามจะอธิบายว่าเอ้ยเขาเองแม้เขาจะเชื่อพระเจ้าแต่เขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคริสเตียนที่ประกาศเรื่องพระเยซูนะคะเขาก็โดยแบบเขาก็ให้อเล็กซานเดอร์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นคนยิวเนี่ยออกมาชี้แจงแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยแทนที่มันแบบจะดีขึ้นนะคะก็เหตุการณ์ก็บานปลายนะคนก็ยิ่งพอรู้ว่าอ๋อนี่เป็นยิวใช่ไหมเขาไม่มีความเข้าใจระหว่างยิวกับคริสเตียนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจนะคะก็คนก็ยิ่งโกรธนะก็เพราะว่าจริงๆยิวเองก็เชื่อพระเจ้าองค์เดียวเหมือนกันถูกไหมคะเพราะงั้นเนี่ย เขาก็เข้าใจว่ายิวนี่ก็ไม่ได้แบบเชื่อพระอื่นใดใช่ไหมคะก็ต้องถือว่าเป็นพวกเดียวกันนะพวกนี้ก็โกรธแล้วก็ตะโกนร้องอยู่ถึง2 ชั่วโมงเลยบอกโอ๊ยเจ้าแม่อาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะในที่สุดความวุ่นวายก็จบลงนะคะเมื่อเลขานุการสภาเมืองออกมาชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าจริงๆแล้วพวกอาจารย์เปาโลเนี่ยนะไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะในพระวจนะก็บอกว่า ไม่ได้เป็นพวกปล้นพระวิหารหรือพูดหมิ่นประมาทพระของเราแต่อย่างใดนะคะอันนี้เลขานุการสภาเมืองก็กล่าวแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของเดเมติอัสแล้วก็พวกช่างเงินต่างหากนะคะก็ให้พวกเขาได้ไปจัดการกันเอาเองนะคะไปฟ้องร้องกันเอาเองนะคะเราจะเห็นว่าเลขานุการสภาเมืองเนี่ยนะคะพี่น้องเราดูว่าเขาอ่านเกมขาดเนาะเขาเองเนี่ยรู้ว่ามันเป็นเรื่องของการยุยงปลุกปั่นเนาะเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ที่สำคัญว่า ถ้าเกิดความวุ่นวายนี้เนี่ยไม่จบนะคะความเดือดร้อนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า เขาอาจจะได้รับโทษของการก่อการจลาจลในเมืองนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีเหตุผลเพียงพอที่จะอธิบายต่อโรมได้นะคะเพราะว่าเอเฟซัสก็เป็นเมืองที่อยู่ในจักรวรรดิโรมันนะคะซึ่งเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันก็คือโรมนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยนะคะพี่น้องเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้นะคะได้ก็คือว่าพี่น้องเราจะสังเกตว่าจริงๆแล้วการประกาศข่าวประเสริฐการนำคนมาพบความจริงเนี่ยนะคะบางครั้ง ก็อาจจะไปกระทบกับผลประโยชน์นะคะหรือเราเองก็อาจจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งเนี่ยไม่มากก็น้อย นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า บางทีเราอาจจะแค่ถูกปฏิเสธใช่ไหมคะยังไปไม่ถึงถูกก่อการจลาจลหรือลากตัวเอาไปตัดสินเอาไป อยู่ท่ามกลางผู้คนอย่างมากมายแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเอง เห็นเนี่ยนะคะก็คือว่าจริงๆเนี่ยการเกิดผลในทางของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรยินดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราไม่ได้แค่รู้สึกว่าชื่นชมยินดีเวลาคนมาเชื่อพระเจ้าเยอะเดียวแต่ในขณะเดียวกันเราต้องพร้อมที่เราจะเผชิญกับแรงต้านที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเราต้องตอบสนองให้ถูกต้องไม่ถอดใจแบบหนีหายไปแต่ กล้าหาญที่จะเผชิญนะคะเหมือนที่เราเห็นว่าอาจารย์เปาโลแล้วก็เพื่อนพ้องเนี่ยก็พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะและก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องฟังเสียงพระเจ้าด้วยว่าในสิ่งที่เราเผชิญอยู่นะคะในการที่เราถูกต่อต้านในการที่เราเผชิญกับความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้า อยากให้เราทำ ยังไงนะคะพระเจ้าให้ทำอะไรนะคะแล้วก็เรามั่นใจนะคะว่าพระเจ้าพระองค์จะเป็นผู้ที่จัดการนะคะตามแบบของพระองค์นะคะเหมือนตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆอาจารย์เปาโลก็อยากที่จะเข้าไปใช่ไหมคะแต่เชื่อว่าก็เป็นแผนการของพระเจ้าที่ก็ให้เพื่อนๆใช่ไหมคะแล้วก็ บอกอาจารย์เปาโลว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเลยในที่สุดเนี่ยเราก็เห็นว่าพระเจ้าก็มี แบบของพระองค์ใช่ไหมคะที่ก็ให้เหตุการณ์นี้จบโดยที่คนของพระเจ้าไม่ต้องทำอะไรเลย นะคะอีกประการหนึ่งนะคะที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้ก็คือว่าให้เราเป็นคนที่ไม่ดำเนินชีวิตตามกระแสนะ ใช้อารมณ์ความรู้สึกทำตามคนอื่นโดยที่เราไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะแบบประเภทพวกมากลากไปนะคะเหมือนกับ ชาวเมืองใช่ไหมคะที่แบบบางทีก็ไม่รู้เลยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเขาไปกันเราก็ไปเขาว่าผิดเราก็ว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราเองต้องดำเนินชีวิตตามหลักการความจริงของพระเจ้านะคะใช้พระวจนะใช้สติปัญญาคิดวิเคราะห์เพื่อเราจะไม่ถูกหลอกถูกชักจูงให้ทำผิดพลาดได้ง่ายนะคะอันนี้ก็เป็น2ประเด็นที่อยากให้เราเองเนี่ยได้เอาไปใช้ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็สุดท้ายให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นความจริงของโลกนี้ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ข้าแต่พระเจ้าเราเองจะประกาศพระนามของพระองค์และนำความจริงความรอดไปสู่คนอย่างมากมาย ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาความเข้มแข็งที่พวกเราจะยืนหยัดไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม ขอให้เราได้ใช้ความจริงแห่งพระวจนะในการดำเนินชีวิตเชื่อฟังและทำตามเพื่อที่เราจะไม่หลงเจินไปกับกระแสต่างๆในโลกนี้อย่างคนไร้ปัญญา ให้ความวางใจของเราที่มีต่อพระองค์จะนำเราไปสู่ทางแห่งความชอบธรรมและเป็นที่ถวายเกียรติพระองค์ในทุกทางข้าแต่พระเจ้าเวลานี้เราจึงขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน